บี้สุกฤษฎิ์คนจริง เจอตั้มวราวุธโทรหา ไม่มีงาน ยืมเงินก้อนใหญ่ลงทุน ร่ำไห้เฉลยสุดพีค เงินเท่านี้มากไหมก็มาก แต่ก็ไม่ได้มากนัก บี้สุกฤษฎิ์คนจริง 2021 ตั้มวราวุธโทรมาไม่มีงาน ขอยืม 300,000 เพื่อลงธุรกิจ งานนี้มีร่ำไห้เฉลยสุดพีค ตั้มวราวุธเริ่มทำ YouTube ครั้งแรก เผยคลิปแรกรายการใหม่ของตัวเอง ความลับจากพี่น้องเดอะสตาร์ พูดถึงตั้มเป็นคนยังไง โดยตั้มโทรหาเหล่าเดอะสตาร์คนสนิทหลายคน โดยตอนหนึ่งเจ้าตัวโทรหารุ่นพี่บี้สุกฤษฎิ์ซึ่งกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดต่างจังหวัด ตั้มบอกบี้ตอนนี้แย่มาก อยากหาอะไรทำ แต่ไม่มีเงินลงทุน พี่มีสัก 2-3 แสนไหม พูดตรงๆไม่กล้าพูด คิดอยู่ หนุ่มบี้ถึงกับหัวเราะถามว่าจะทำอะไร ตั้มดราม่ามาเต็มเผยเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะทำ YouTube ต้องลงทุนหลาย EP มีทั้ง production ทีมกล้อง ตอนนี้ผมเหลือเงินน้อยมาก ผมไม่มีงาน บี้ถามอีกว่าช่องเป็นยังไง แน่ใจนะว่าทำไหว ด้านตั้มก็อธิบายว่าจะทำเชิงวาไรตี้ ผมกล้าทำทุกอย่าง วางคอนเซปต์ว่าจะ collab กับคนนั้นคนนี้ ให้ยอดมันขึ้น ต้องจ้าง ทุกอย่างต้องใช้เงิน ขณะที่บี้คนจริง 2021 หล่อสปอร์ตใจดี ถึงกับบอกน้องว่า กูเห็นมึงเป็นคนมีศักยภาพคนหนึ่ง ถ้ามึงทำน่าจะไปได้ดี พูดถึงตัวเงินไม่ใช่เรื่องที่สำคัญมาก กูก็ยินดีสนับสนุนมึงแล้วกัน งานนี้ทำเอาตั้มถึงกับร้องไห้หนักด้วยความซึ้งใจกันเลย บี้ย้ำให้ทำเต็มที่สิ่งที่มึงฝัน ทำให้มึงมีความสุขได้ ถามว่าเงินเท่านี้มากไหม ก็มากแต่ก็ไม่ได้มากนัก ยังจะพอสนับสนุนความฝันให้คนหนึ่งได้ ก่อนที่ตั้มจะเฉลยว่า บี้อยู่ในรายการตั้มตั้มตั้มโทรมาอำบี้เพื่อถ่าย YouTube ผมไม่ได้จะยืมเงินพี่ แต่ผมต้องมาน้ำตาไหล เพราะพี่ให้ยืมเงิน ซึ้งเลย ให้ยืมเงินเฉย ด้านหนุ่มบี้ได้ยินตั้มเฉลยถึงกับเหวอ ถามว่าอะไรของมึงเนี่ย ตั้มเฉลยอีกว่าอำทุกคนมาออก YouTube ตัวเอง งานนี้หนุ่มบี้ขำลั่น บอกว่าถ้าไม่เฉลยจะไปเบิกเงินพรุ่งนี้เช้าแล้ว โดยบี้ยังลั่นสุดฮาอีกว่า กูดีใจกับมึงที่มีรายการใหม่ กูก็ดีใจกับกูที่ไม่เสียเงินด้วย พร้อมแสดงความยินดีกับน้องด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด